ชื่อนามสกุลดังๆค่ะ
จ้ะจิราพรค่ะ
ปัญหาคืออะไรจ๊ะ
แท้งสามแท้งสามหลุดหนึ่ง
แท้งสามหลุดหนึ่ง
แทงสามลดหนึ่ง
ปัญหาชีวิตคืออะไร
อ๋อคือชีวิตบำเพ็ญเพียรทุกวันนี้เป็นไงบ้างคะหาผู้ที่
บำเพ็ญเพียรอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ไม่เป็นนักพยากรณ์ถามว่าปัญหาของเธอมีอะไรบ้าง
อ๋อ <laughs> ปัญหา
เขาไม่ได้หมอดู
ปัญหานี่คือ
ปวดท้องปวดไส้ปวดหัวปวดตัวไม่มีเงินไม่มีงาน
อย่าง
การเงินการงาน
ลูกเต้าผู้รู้เรื่องอะไรหรือเปล่า
ทุกวันโกนวันพระจะปวดหลังค่ะ
วันโกนวันพระมีปัญหา
ปวดหลัง
จะจะปวดหลังเหมือน
ปวดหลัง
เหมือนว่าเวลามีภัยพระแม่
เป็นเฉพาะวันโกนวันพระใช่ไหม
ธร ค่ะเพราะว่าพระแม่ธรณีจะมาคุ้มร่างค่ะ
อ้าวแล้ววันธรรมดาไม่เป็นอะไร
ไม่เป็นค่ะ
งานเงินการงานการเงินโอเค
แฟนก็เงินเดือนก็ลดลงค่ะ
เงินก็ลดลงอ่า
แฟนสำหรับตัวตัวโยมเองนะไม่มีอุปสรรคค่ะเพราะว่า
ตัวเขาไม่มีอุปสรรคอะไร
เพราะว่าศีลห้ายังทำอยู่มา
อ่าไม่เป็นสัก อ่าป่วยเฉพาะวันโกนวันพระเท่านั้น
ค่ะ
อ่าที่เป็นปัญหาใช่ไหม
ค่ะ
และรู้ตัวเลยว่าไปทำแท้งมาสามคน
ใช่
ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็แท้งเองต้องเอ่อทำ
ตามธรรมชาติ
อีกหนึ่งคนรวมเป็นสี่คนท่านเทวดาอยู่ครบไหมสี่คน
ไม่ แท้งใส่ไม่ใช่ แท้ง
แท้งสามหลุดหนึ่งเป็นสี่
อ๋อ
แท้งไปทำตั้งใจไปทำสาม ไม่ตั้งใจหนึ่ง
สี่
สี่ดวงวิญญาณ
สี่ หกสิบ
เด็กสี่คนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ยังอยู่กันนั่นแหละ
เด็กครบอยู่เลย อยากให้ไปเกิดแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ต้องทำอย่างไรบ้าง
เด็กสี่คนนั่นหนา หกสิบวันนั่นแหละ
หกสิบวันอ้าว
เดือน
ชายหรือหญิงกันเล่าเอ่ย
ไม่ทราบค่ะ
ไม่ทราบเลย
ครับหลวงตา
ว่ามาชื่อ
ชื่อครับ เดี๋ยวหนูก็พลาดเองหนูทำง่ายๆเลยหนึ่งสองสามถึงสี่เลยหลวงตา
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่งถึงสี่
ครับ
อ่าดีมาก
ชายสองหญิงสองครับ
ใช่สอง
โอเคสองชายสองหญิง
ครับ
หนึ่งสองสามสี่กินอะไร
กินข้าวหลวงตา
ว่าไป
กินต้มตำ
ส้มตำส้มตำต้มยำยำวุ้นเส้น
กินต้มยำกินยำวุ้นเส้นกินข้าวผัดกินข้าวผัดซีอิ๊วกินข้าวผัดหมูกินข้าวผัดไก่กินข้าวผัดกุ้งกินข้าวผัดทุกอย่างครับ
ข้าวผัดผัดซีอิ๊ว
เดี๋ยวพูดไปให้หมดเดี๋ยวคัดเหลือสี่
ไม่ใช่
อ่า
อย่างอย่าง
มีต้มยำนี่
ไม่ได้ครบเหรอ
ได้ได้ได้กี่อย่างแล้วเนี่ย
มีต้มมีส้มตำยำวุ้นเส้นข้าวผัดไก่ข้าวผัดกุ้งต้มยำ
ไก่ข้าวผัดกุ้งต้มยำ
อ่าพอยังถ้าเพิ่มอีกก็ลด
ก็เขียนลงไปได้ง่ายๆว่ารวมสารพัดข้าวผัดก็จะได้หลายจานแล้วไงหลวงตา
อ่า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 ตามนี้
สารพัดข้าวผัดเขียน
อ่า
โอเคน้ำหนมเซเว่น
ได้ครับไอติมด้วยครับ
เสื้อผ้า
ผัดไอติม
เสื้อผ้าเอาครับ
เอาอะไร
เอาชุดกีฬาสองชุดชุดเด็กผู้หญิงสองชุดหลวงตา
อ่านักกีฬาสองเด็กผู้หญิงสอง
ชุด นักกีฬาสองเด็กผู้หญิงสองชุดเด็ก
อ้าวปล่อยสัตว์
สองชุดนักกีฬาสอง
ไปครับ
เอาอะไร
สอง
ปล่อยกบ
เด็กผู้หญิงสอง
สี่ตัว
กบสี่ตัว
ของผมสี่โล
สิ
ของ
พอแล้ว
สี่กบ
กบขมสี่กบสี่ขมสี่อ้าว
ครับ
ชุดเด็กก็ชุดชุดอย่างเดียว
ครับ
สังฆทานกี่ชุดสองชุด
เด็กผู้หญิง
ได้ครับ
สังฆทาน
โอเค หกสิบวันเริ่มเลยใช่ไหม
ยังค่ะ ยังไม่ได้ อันนี้
เริ่มเมื่อไหร่จ๊ะ
เริ่มเมื่อไหร่ยังไม่เห็นนะ
อาทิตย์ อา อาทิตย์หน้าค่ะ เพราะว่าดูใน YouTube ไม่ได้เตรียมอะไรมา
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าก็ต้นเดือนเหรอ
เลย
อาทิตย์
ใช่ใช่
อาทิตย์หน้าก็พรุ่งนี้ก็ต้นเดือนแล้วหมอพรุ่งนี้ก็ต้นเดือนแล้ว
หน้าก็ประมาณวันที่เจ็ดแปดอะไรเงี้ยค่ะหลวงพ่อ
อันนี้วันนี้
ประมาณแปดเก้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าเออประมาณนี้
อ่าวันที่เท่าไหร่จ๊ะ
เจ็ดแปดเก้า
ที่เท่าไหร่คะ
เจ็ดแปดเก้าเอาไหน
ไม่เกินวันที่สิบหรือเปล่า
จ้าประมาณนั้นแหละค่ะ
อ่าไม่เกินวันที่สิบพฤษภาจัดให้
ไม่เกิน
เรียบร้อยบ๊ายบายไปได้
ขออีกอย่างได้ไหมอ่ะ
ขออย่าง
ขออะไร
ขอกระโดดเชือกสักสามสี่อันได้ไหมอ่ะ
กระโดดเชือก
กระโดดเชือกอ่า อุปกรณ์ออกกำลังกายกระโดดเชือกสามสี่อันเลยกันคนละอันตามนี้
ค่ะ
เอาครับ
กระโดดเชือกสี่
บ๊ายบายไปได้
เป็นของเล่นที่ออกกำลังกายได้ครบทุกส่วน
อ่าดีมากไอตัวโดดเชือกนั่นแหละอ่าไปซื้อมาสี่อัน
ค่ะ
ครับ
บ๊ายบายไปได้
แล้ว
ครับหลวงตาลาก่อนนะคะ
ทำอีก
และ
ใช่